คุณผู้ชมครับล่าสุดตัวเลขจากทางคปภ.กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศตัวเลขจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนี่สามสิบหกจังหวัดแต่ว่าคลี่คลายดีขึ้นมาเนี่ยประมาณสิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันประกอบด้วยพิจิตรเพชรบูรณ์ระยองจันทบุรีตราดตากชลบุรีลำพูนเชียงใหม่สระแก้วและนครนายกสิบเอ็ดจังหวัดนี้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะไปดูครับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ออกมาชัดแค่ไหนผมแบ่งเป็นสามส่วนครับส่วนแรกคืออนุมัติเป็นหลักการออกมาเรียบร้อยแล้วส่วนที่สองเนี่ยหลักการอนุมัติแต่ว่าหลักเกณฑ์รายละเอียดเนี่ยจะถูกส่งกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก่อนจะประกาศออกมาเป็นหลักเกณฑ์ให้ชัดเจนนะครับที่ชัดเจนเรียบร้อยแล้วก็คือการจ่ายเงินชดเชยสำหรับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับเกณฑ์ปกติครม.สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่วมทั้งหลัง สามหมื่น ท่วมบางส่วน สองหมื่น นะครับเมื่อวานมติครม.ออกมาเนี่ยจ่ายชดเชยเพิ่มเติมอีกหลังละอีกครัวเรือนละ ห้าพัน นะครับสำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วมฉับพลันและถูกน้ำท่วมขังนานเกินกว่าเจ็ดวันนะครับได้ครัวเรือนละ ห้าพัน เพิ่มเติมจากเดิมที่ได้ไปแล้ว สามหมื่น ถึง สองหมื่น ต่อครัวเรือนนะครับประการต่อมาการอนุมัติงบนี่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการแบบเร่งด่วนนะครับงบประมาณสามร้อยกว่าล้านในการไปจัดซื้อเรือซื้อเต็นท์แล้วก็จัดทำสุขาลอยน้ำอันนี้เรียบร้อยแล้วส่วนไหนบ้างล่ะที่ต้องรอรายละเอียดกลับมาประชุมครม.เศรษฐกิจหนึ่งพฤศจิกายนประเด็นหลักสำคัญคือการพักชำระหนี้ให้กับใครให้กับลูกหนี้ของธนาคารของรัฐยกตัวอย่างเช่นธนาคารธกสธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธนาคารอิสลามด้วยเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการอนุมัติการพักชำระหนี้จะกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งหนึ่งพฤศจิกายนในที่ประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับสองครับสำคัญที่สุดครับเรื่องของการชดเชยของกระทรวงเกษตรคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่าตัวเลขหกร้อยหกบาทต่อไร่มันน้อยเกินไปชาวนาก็บอกว่าน้อยนายกรวมทั้งรัฐมนตรีเกษตรก็ยอมรับว่าใช่ด้วยฉะนั้นจะมีการหลักเกณฑ์นะครับว่าจะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์ว่าถ้าไม่ใช่ไร่ละ หกร้อยหกบาทสำหรับนาข้าวแล้วเนี่ยจะขยับขึ้นมาเป็นเท่าไหร่กระทรวงเกษตรบอกว่ากำลังพิจารณาสามหลักเกณฑ์ประกอบด้วยหนึ่งจะพิจารณาตามต้นทุนการผลิตของชาวนาไหมจะพิจารณาชดเชยเท่าไหร่ดูต้นทุนการผลิตหรือสองดูว่าช่วงที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยผลผลิตอยู่ระยะไหนระยะข้าวกำลังออกรวงหรือว่าช่วงในการที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือประเด็นที่สามครับจะไปดูว่าจะเป็นการประเมินผลผลิตต่อไร่ว่าผลผลิตเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่น มีที่นาเสียหาย ยี่สิบ ไร่ ผลผลิตเนี่ยห้าร้อยกิโลนะครับ คูณกันก็ปาเข้าไป สิบ ตัน ราคาประกันนี้ตันละหมื่นก็จะได้ประมาณแสนหนึ่งนี่เป็นหลักเกณฑ์นะครับที่คาดว่าจะได้ข้อสรุปจริงๆต้องวันที่หนึ่งพฤศจิกายนในการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับทั้งในเรื่องของการพักชำระหนี้และตัวเลขของกระทรวงเกษตรที่จะเข้าไปชดเชยเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายนะครับทีนี้ประเด็นที่ต้องตามดูต่อก็คือกระทรวงพาณิชย์ครับตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ยอมรับนะครับว่าราคาผักหลายอย่างเนี่ยแพงเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในยามน้ำท่วมนะครับยกตัวอย่างอย่างเรือท้องแบนพลาสติกเนี่ยเดิมลำหนึ่งอ่ะสองสามพันตอนนี้ปาเข้าไปห้าหกพันนะครับหรือว่าจะเป็น ตัวของนะครับตัวของเรื่องของเต็นท์ก็ดีเรื่องของกระสอบทรายจากสี่บาทเนี่ยปาเข้าไปเป็นเจ็ดบาทกระทรวงพาณิชย์ก็จะทำสองส่วนหนึ่งควบคุมราคาสินค้าไม่ให้เอาเปรียบผู้บริโภคและสองพยายามที่จะกระจายสินค้าไปยังประชาชนได้อย่างทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นตามดูครับและปิดท้ายด้วยเงินบาทครับเงินบาทเช้านี้คงจะเห็นสามสิบบาทต่อดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราพักกันครู่เดียวครับและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬาในช่วงของข่าวเข้มเต็มประเด็นกันต่อครับ